สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยเข้ามาแล้วนี่ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดเวลามีคลิปอัปเดตใหม่ๆนั่นเองนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามาลุยกันที่ slot XO Game แปดแปด นั่นเองนะโอ้โหแล้วดูแค่ภาพดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันแบบ มีอารมณ์มากๆเลยนะเบียมรู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะได้นะคุณผู้ชมนะคือถ้ามองปุ๊บถูกใจปั๊บนี่คือโอเคเลยนะก็สำหรับวันนี้นะครับใครอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเราใจที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วกันใครเข้าใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะมีคลิปอัปเดตใหม่ทุกวันเลยนะคุณผู้ชมวันนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมกันเลยดีกว่าครับโอเควันนี้ผมเลือกเป็นเกมนี้เลยมวยไทยแชมเปี้ยนนะคุณผู้ชมนะนี่มีโอกาสเฟี้ยวๆหน่อยนะโอเคเรามีมาที่ สองพัน ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูรายการจ่ายของเกมนี้กันนิดนึงนะมี Y มี scatter แล้วก็มีนักมวยสองคนนี้นะมากสุดนะน้อยสุดนี่จะเป็นตัว J กับตัว Q นั่นเองครับแล้วก็ตัว A ตัว K เนาะ โอเคมี free spin เนี่ยต้องมาสามตัวขึ้นไปนะครับได้แปด free game สิบสอง free game สิบห้า free game ตามลำดับไปเลยครับ โอเคผมว่ามีโอกาสได้ของดีแน่ มาผมขอใส่ตาสามสิบไปลุยลุยลุย ขอให้ได้ของดีเด้อ ถ้าได้ของดีผมบอกเลยว่าสบายใจอ่ะสบายตัว ตึ๊ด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  ปาบอือหืออันเดียวครับ scatter โอ้โหแล้วเงียบกริบซะด้วยนะ อ่ะลุยต่อลุยต่อ โอ้โห อือหือ เฉียดฉิวเฉียดฉิว โอ้โหแล้ว scatter เราได้ลุ้นอีกแล้วอะ สักทีโอ้โหเลยไปแล้ว สักที โอ้ยเลยไปสองอันเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ได้นะ อือหือเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โอ้โอ้ โอ้โหไม่ได้ เอาแล้วไง เว้ย จัดไปครับตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วว่ะ โอ้โหแล้วถ้าไม่มานี่เราแย่เลยนะเนี่ย โอ้โห ขึ้นเป็นพันเจ็ดละขึ้นขึ้นลงลงนะตอนนี้ ลุ้นกันต่อไปยาวๆอ่ะ อ่ะลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะผมบอกเลยของดีไม่ได้มีบ่อยๆ อ้าว อยู่ดีๆก็หาย ไลน์ไม่ตอบอยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม อยู่ก็ดีกับเป็ด กาบกาบ <laughs> โอเคตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ครับตอนนี้ แน่อารมณ์ดี ช่วงนี้อารมณ์ดีเหลือเกิน อ้าว เอาแล้วว่ะเหลือพันสี่พันห้าแล้วว่ะ โอ้ไม่มานี่เราแย่เลยนะเนี่ย เอาแล้วผมว่าเราผมขออนุญาตขยับหน่อยนะ มา อยากเป็นใหญ่ใจมันต้องนิ่งดิ ใจไม่นิ่งห้ามวิ่งเส้นทางนี้แล้วเป็น scatter ครั้งแรกที่กดเลยปะเนี่ย ตัวดี เอาแล้วครับโอ้โหขยับ bet ปุ๊บเรียบร้อยครับเข้า free game ไปเลยนะฮะ มันต้องอย่างนี้ดิเพื่อน let's go มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ มันต้องลุยมันต้องลุย โอ้โห โอ้เอาละโอ้เขาคุณเขาไร้น้ำใจครับโอ้โหไม่เอาไม่ได้อะไรเลย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหแล้วเป็น combo วายด้วยนะ จัดไปจัดไป เอาละปิ้วโอ้โห big win ปะเนี่ย โอ้โหเป็น total win เลยได้มาเท่าไหร่เองอะ ได้มาห้าร้อยห้าสิบได้แล้ว โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้เรากลับมาเท่านะผมรู้สึกว่าเราต้องไปต่อไปเกมหน้าแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะใครอยากจ้วจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ